ไม่ต้องกลัวว่าจะ
俺は
ทำไม่ได้นะ
ヒーロー。
คือออกแน่นอน นี่ไงผมบอกแล้ว ว้าว ออกแล้ว ออกแน่นอน ผมบอกแล้วทำตามนี้ ออกแน่นอน ออกแน่นอน ถึงจะมีการ์ดเยอะหรือน้อยอ่ะ ประมาณไม่ถึง100ใบอ่ะ ออกแน่นอน ทำตามนี้ออกแน่นอน โอเค มาดูตัวละครว่ามันจะได้อะไร ช่างเหอะ จงรวบรวมสมาธิก่อนเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ลุย อ่ะ โอเค ก็สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม ช่องอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตัวละคร rare item SSR กันเนาะ ผมขอรับตรงนี้ก่อนนะ โอเค <coughs> เฮ้ย ใครนินทาเนี่ย โอเค
趣味でヒーローをや。
มีเพชรหลักพันก็สามารถที่ได้ SSR ได้กัน เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูนะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า ไปอัญเชิญกัน ตอนนี้ผมมีการ์ดอยู่หมัดแดงอ่ะ มันมีอยู่ 27 ใบ ส่วนไอ้สีเหลืองก็ประมาณ100 เอ้ย ประมาณ 15 ใบ เดี๋ยวผมจะซื้อการ์ดเพิ่ม 3,080 เพชร ยืนยันเลย ทั้งหมดเลย โอเค ตอนนี้ผมก็มี 41 บวก 15 ก็ประมาณ 56 ใบ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่กากที่สุดก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนรูปด้วย มันจะได้ rare item แน่นอน ตัวละคร rare แน่นอน มาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาฝ่ายปีศาจก่อนเนาะ อันนี้เป็นฝ่ายนี้ เดี๋ยวขอเอาปีทั่วไป โอเค ฝ่ายปีศาจเนาะ มีทั้งหมด 15 ใบ เดี๋ยวผมจะอัญเชิญทีละหนึ่ง
ヒーロー
ทั้งหมด 15 ครั้งเนาะจากนั้นก็ค่อยทีละ8 เป็น
タンクトップタイガー参上。もう逃げ場はないぞ。
ฝ่ายของไอ้ฮีโร่เนาะ
あんた永久なら心強いぜ。
ฝ่ายของไอ้ ฝ่ายของอะไรนะ
俺はバリカスタムよろしくZ マクテ様だ。
ปีศาจอะ ไม่ได้ แรแน่นอน S S S R S S R ไม่ได้แน่นอน
おお、俺もやるぜ。
ถ้าใช้ตามเนี้ย
俺はバリカスタムよろしくZ マクテ。
ไม่ได้ ฝ่ายของปีศาจแน่นอน SSR แต่ถ้าเกิด
もう俺たちC 級の出る幕はない。
ของ ฝ่ายของอะไรนะ
ヒーロー
ฮีโร่อะได้แน่นอน SSR เดี๋ยวจะออกแน่นอน
タンクトップタイガー参上。
อีก 4ใบ
おお、俺もやるぜ。
ทำตามนี้นะมันจะออกแน่นอน
あいつ結構強い方じゃなかった。
くく。
เห็นไหมไม่ออกเลย ออกมาสุดก็ SR อย่างเดียวแต่ SSR ไม่ออก
獣王はいかなる相手でも決し。
บิสเกต โอเค ต่อไปเราเอาไฟล์ของไอ้นี่กันดีกว่า จักรพรรดิเด็กหรือว่าอะไรเนี่ยราชาทะเล แทงท็อป ลุย8ครั้ง ประมวลผลอยู่ประมวลผลสำเร็จ
暴れられるのも面倒だしな。
มังกรดิน
間もなく砲撃態勢が整いますが。
กลุ่มโจรสลัดแฮะ
よし、我々は全力で応援だ。
เมาเทน SR ตัวละครใดนี่
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが。
โอเคเกา โอเค8
Z 氏の怪人情報見たか？
D แพด
ヒーロータンクトップブラックホール。
แทงท็อป ไม่ได้ มากสุดแค่ SR
おう、先手必勝よ。
ลุย SR ไม่ต้องกลัวว่าจะ
俺は
ทำไม่ได้นะ
ヒーロー。
คือออกแน่นอน นี่ไงผมบอกแล้ว ว้าว ออกแล้ว ออกแน่นอน ผมบอกแล้วทำตามนี้ ออกแน่นอน ออกแน่นอน ถึงจะมี การ์ดเยอะหรือน้อยอ่ะ ประมาณ ไม่ถึง100ใบอ่ะ ออกแน่นอน ทำตามนี้ออกแน่นอน โอเค มาดูตัวละครว่ามันจะได้อะไร ช่างเหอะ จงรวบรวมสมาธิก่อนเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ลุย
今は目の前の敵に集中か。
แทงค์ท็อปมาสเตอร์ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วทำตามเนี่ยออกแน่นอน ลุย อีก10ครั้ง ผมจะเปิดให้หมดเลย
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラども。
แต่มันจะไม่ออกแล้ว มันออกแค่นี้ หมดแล้ว ก็เรามาดูตัวละครที่เราได้กันดีกว่า S S R
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見た。
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
นี่ S S R Tank Top Master เดี๋ยวผมอัพตัวละครนะ มาดู skill กันดีกว่า พลังโจมตีตอนนี้ เลเวล1นะ 1497 ชุดเซตต่อสู้เนาะ เป็นทีมของฮีโร่ จุดเด่นคือ โจมตีทั้งแนวตั้ง แถวเดียว แล้วก็อะไรกันทนทานเนาะ โว้ คือ skill ของไอตัวนี้ก็ ต่อเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง 120% พลังโจมตีบวก 10 จุด และทำให้ ตนรับ damage น้อยลง 20% ต่อเนื่อง 1 รอบ ต่อไปคูณ 2 เนาะ ต่อศัตรูทุกรายในแนวตั้งสร้าง damage จาก 150% โอ้พลังโจมตีบวก 10 จุด และทำให้ตนกับเพื่อนในทีมแถวเดียวกันทนทานดูดซับ damage จากค่า HP ของตน 20% แล้วก็ skill ต่อไปนะเป็นต้อง 2 ดาวก่อนเนาะมันถึงจะได้ สร้าง damage โบนัสต่อศัตรูเป็น 8% ของค่า HP สูงสุด โอเค เดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกันเนาะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แล้วเราก็จะ ไปลอง skill ให้ดู อ้าวโอเคมันล้นแล้วคือไม่ล้นหรอกแต่มันต้องเข้าไป เข้าไอเนี่ยแล้วไปเล่นด่านนะเพื่อเอา ไอใบเนี่ยใบรับรองเนี่ยมาอัพเองเนาะแต่ผมจะอัพเต็มแค่นี้เนาะเพราะเลเวลน้อยถ้า ทำตามผมอะถึงจะเวลน้อยอะมันก็ได้ SSR แน่นอน หนึ่งตัว แน่นอน เดี๋ยวผมจะเอาตัวอะไรไปบ้างเนาะเลเวล16มากสุดตอนนี้เนาะ
俺は
จีนอสด้วยกัน
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
จีมด จีนอสปลดเลเวลปลดไอ้ดาวหนึ่งดวงแล้วกัน
俺は埼玉先生の弟子、
โอเค
サイボーグのジェノスだ。
俺の頭蓋骨。
แล้วก็ EI ดีกว่า
そんな殺気に気づかぬと思うか。
EI อัง มา พอตัวอื่นไม่สำคัญ เราจะไปไอ้นี่กันดีกว่าเราไปดู SSR กันดีกว่า แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปดูตัวละครอื่นดีกว่า เดี๋ยวไปสำรวจกันดีกว่าขอรับภารกิจกันนะจุ๊บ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  ได้ตั๋วมาหนึ่งใบด้วย ปุ๊บปุ๊บโอเค ไปแผนที่สำรวจ เราจะเอาอะไรก่อนเราจะเอา อะไรแล้วกัน เข้าด่าน ฝากแห่งปีศาจเนาะเราจะเอาราชาใต้ดิน ลุย เป็นไงแทงท็อปมาสเตอร์ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ออกตัวนี้ลิลลี่ออกนะ ไอตัวนี้เนี่ยเอาออกเนี่ยออกไงเนี่ยออกไม่ได้ก็ลุย เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะออก เดี๋ยวผมจะทำ skill ให้เอาของ skill แทง
ジャスティスクラッシュ。
เอา EI จบแล้ว
お前らの仕業か。
ปาดโทฟันทีเดียวตายอย่างนี้ แทงทับกรู อ่ะดู อันนี้คือ skill คูณ2เนาะ ขอดูกันนะแทงท็อปโอลัส ต่อศัตรูรายเดียวแนวตั้งก็ทั้งหมดแล้วเนาะแนวตั้งเหรอสร้าง damage จาก 150% พลังโจมตีจุด88 จุดและทำให้เพื่อนในทีมแถวเดียวกันทนทานโอ้ ลุย ป๊า โอ้ทีเดียวบอสจอดเลย เห็นไหมโอ้โหแถวเดียวกันมีเกาะ เพิ่มเกาะทนทานด้วย สุดยอด ด่านนี้มันไอ้นี่เกินไปเดี๋ยว ผมจะให้ไปด่าน หลักเลยเด้น ลุย เล่นเอ็น โอเคแทงท็อป
ジャスティスクラッシュ。
เพิ่มความเร็วกระหน่ำ ขอดู skill แรกนะ skill แรกก็ต่อเป้าหมายอะไรเดียวเนาะสร้าง120% พลังโจมตีบวก40 จุดและทำให้ตัวรับ damage น้อยลง 20% ต่อเนื่อง1รอบเนาะ อ่ะ ได้ 1,300 มัดเดียวจอด โว้ว สุดยอด เอา เจโนต500 300 160สุดยอดยอดมาก
ジャスティスクラッシュ。
ก่อนหน้านี้มันบวกเท่าไหร่นะอ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน 900 900 เป็น 1,800 โอ้โหจอดแล้ว อ่ะ
焼却。
โอเค นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้ เลย มารับของกันนะ50 เพชรด้วย
俺は俺なりに対空攻撃、俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
โอเค สำหรับแทงท็อปมาสเตอร์บวก 1 เนาะ ก็ถือว่าแรงนะ แรงมากเลย สกิลถือว่าแรง เพิ่มเกราะให้กับ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ทีมของเราด้วย น่าเอาลองนะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครทำตามสุดเนี่ย รับรองแน่นอน SSR ออกแน่นอน รับรองแน่ สวัสดีครับผม